ให้น้องดูเขาก็ไอ้เนี่ยเสา นี่เขาจะทำเสาเนี่ย เป็นเสากลมตั้งแล้วก็ เหล็ก สามเหลี่ยมเหล็กฉาก เชื่อมติดกันอย่างเงี้ย เสาขึ้นมาเหล็กฉากมาแล้วก็เชือกรัด แต่ตัวนี้ไม่ได้ไม่ได้เชื่อมนะ นี่ไปทำเป็นปลอกไว้เงี้ย แล้วก็บอกสอดเข้าไปไว้ แค่นี้เลย แล้วก็ทิ่มลงดินอันนี้ทิ่มลงไม่ลึกหรอก อันนี้บางบางเท่าแก่เขาก็จะเอาสลิง เอาสลิงมาดึงอันนี้ลวดธรรมดานี่ เดี๋ยวพี่น้องอันนี้เขาทำ ทำไม่ติดใช่ไหม อันนี้องุ่นป่า อันนี้ไม่ติดเพราะว่าอะไร ไอ้ตัวเนี้ยมันต้องเอาประมาณขึ้นมาประมาณเนี้ย จะมีตาหนึ่งตาสอง อันนี้เอาชิดๆริมๆเลย เนื้อเยื่อมันจะได้ให้ถูกเนื้อเยื่อนี่ ถ้าตรงกลางไม่เกิดนะ อย่างเงี้ยถ้าว่าตรงกลางจะไม่เกิดไม่มีเนื้อเยื่อ ติดริมๆหน่อยออกมาเยอะๆหน่อย ให้เนี่ยให้เปลือกมันติดกับเปลือกมันนี่เลย อันนี้เขาเอาสีที่ว่า สีมันสีไอ้ ทาบ้านที่มันเย็นๆสีพื้นสีอะไรเขามาทา ไม่ได้เอาเทียน อันนี้ตัดไปเกือบหมดละ โล่งเลย มีรอบสองเก็บหมดนี่แหละ เกลี้ยงละ ป่าเขาแต่ละป่าก็ป่านี้ก็ประมาณ สัก สามสิบไร่ มันจะเปลืองพื้นที่นี่แหละ ระหว่างร่องนี่แหละ ถ้าแคบมาก็ไม่ดี เพราะว่าอะไร รถมันจะชนลูกองุ่นช้ำ รถวิ่งมาก็จะชนลูกองุ่นอย่างนี้เลย อันนี้ร่องร่องมันกว้างหน่อย อันนี้ก็ประมาณสองเมตร นี่ก็ประมาณสองเมตรไอ้แปดสิบเนี่ย ประมาณนั้นประมาณสองเมตรแปดสิบ อันนี้ตัดรอบแรกไปก่อนรอบที่สองค่อยมาตัดใหม่ ยังดำดีเลย บ้านเราไม่มีขายหรอก เดินพัก กล่องหนึ่งก็ประมาณสิบกว่าโลนะพี่น้องนี่ เต็มกล่องเลยนี่ ถ้า ประมาณใน สิบห้ากิโลได้กล่องหนึ่ง ยกขึ้นรถแต่ละครั้งก็สามสิบโลนะ เรียงกันเลย อันนี้ผลงานของตัวเองทั้งนั้นเลยนะ ตัดได้สิบสี่กล่อง สิบหกกล่อง ก็ตัดได้แค่สิบกล่อง นี่ไงพี่น้องอันนี้ มันไม่ติดเขาก็มาติดใหม่เห็นไหมอันนี้ติดแล้วเนี่ย เป็นองุ่นแดงเนี่ย มันไม่ติด แล้วก็มาติดใหม่ ถ้าติดอย่างนี้แล้ว มันก็จะเป็นเป็นลูกเป็นอะไรเลย นี่ มันก็จะเรียกเขาแล้วก็โต นี่ไอ้ตัวนี้กันกันพี่น้อง ดูนะไอ้ที่ว่าเขาติด เขาติดเสร็จแล้วนี่ โอกาสที่จะติดลูกมีสูงเลยเห็นไหม มันจะติดลูกเลย เนี่ยพอติดพอติดกิ่งแล้วทับกิ่งแล้วนี่มันจะเป็นลูกเลย นี่ ไม่ต้องมีฮอร์โมนฮอร์โมนฉีด อะไรให้ติดไม่ต้อง ถ้าทับกิ่งแล้วติดแน่นอน เป็นลูกลูกจะดกแล้วก็ลูกใหญ่ด้วย อันนี้นี่อันนี้เขาก็มาทำใหม่ ทำจนกว่ามันจะติด ต้องเอาองุ่นป่าไปปลูกที่บ้านถึงจะได้ นี่แหละพี่น้องดูองุ่นป่าจะเป็นลักษณะนี้ จะไม่มีลูก ไม่มีลูกเลย นี่กิ่งองุ่นป่า ถ้าเราจะเอาไปเราก็เอากิ่งองุ่นป่าตัวนี้แหละ ตัดตัดประมาณนี้ แล้วก็เอาเอาเอาองุ่นที่เราจะเอามา อันนี้ก็องุ่นป่าก็ผ่ากลางแล้วก็นั่งมา เฉือนสองฝั่งแล้วก็เอามาเสียบใส่แล้วก็ เอาไอ้ถุงพลาสติกพันพันพันแล้วก็เอาเทียนเรือสีมาทา ไม่ ไม่ให้มันแห้ง องุ่นป่าจะเป็นลักษณะนี้จะไม่มีลูก แต่ตายยาก ต้นหนึ่งจะเอากี่ กี่พันก็ได้เอาสีดำสีเขียวสีแดง ต้นเดียว เราใส่เราทำได้ ลูกใหญ่มากเลย นี่กิ่งเดียว กิ่งเดียวขนาดเนี้ย นี่มาจากต้นนี้กิ่งเดียว พี่น้องว่าดกขนาดไหน <laughs> กิ่งเดียว ใครที่ไม่เคยทำเขาก็จะไม่รู้ว่าจะติดตาทำไมปลูกองุ่นไม่เกิด ก็เพราะนี่แหละต้องเอาองุ่นป่าไปติดตา แต่ละต้นแต่ละลูก ไม่ได้ขึ้นบันไดสูงเหมือนบ้านเราหรอก